สวัสดีครับวันนี้ BB Tactical Lanna ก็จะมา test เจ้าตัวนี้ก่อนส่งคุณลูกค้านะครับ เจ้าตัวนี้ก็ จะว่าขึ้นใหม่ก็เหมือนขึ้นใหม่นะครับจะว่าไม่ใช่ขึ้นใหม่ก็เหมือนไม่ขึ้นใหม่เพราะว่า อุปกรณ์บางตัวก็มีมาแล้ว แต่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอดี้ JP นะครับไดสีเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเงา เป็นประกาย แล้วก็รางหน้าเป็นรางหน้า SLR ยาวที่ 9.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้รางหน้า เทเซอร์นี้ คุณลูกค้าไม่ได้ใส่มานี้เอามาลอง test ยิงดูนะครับเสื้อเกียร์เป็นเสื้อเกียร์ CNC แยกชิ้นนะครับ ตัวนี้ hop เป็น Hopmaxx นะครับ Hopmaxx คริสต์มาสแล้วก็ท่อรีดก็เป็นท่อรีด ไอ ไม่แน่ใจว่าโพหรือว่า KM สักอย่างนะครับ เพราะว่าอันนี้คุณลูกค้าคนส่งมาให้นะครับ แล้วก็ชุดท้ายก็จะเป็นตัวสไตกี้นะครับ มอเตอร์กับกิ๊บมอเตอร์คุณลูกค้าส่งมานะครับ เป็น slim นะครับ ปืนกระบอกนี้ทำความแรงไว้ที่ประมาณ300นะครับ300 300นิดๆไม่เกิน310ก็ตอนนี้ก็สปริงก็ยังใหม่อยู่ก็อาจจะ ยังแบบแรงยังดีอยู่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test กับ เจ้าตัว ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นก็จะมีป้าย ขาวๆนะครับ มันก็จะมีชุดเกาะสัญญาณอยู่ตรงนั้นชุดหนึ่งซึ่ง ระยะตรงนั้นอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ30หรือว่า28เมตรนะครับ เดี๋ยวลองวัดความ ระยะดูอีกทีหนึ่งว่า ระยะเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้ายิงจากตรงนี้31เมตรนะครับ 31เมตรตรงนี้ไปถึงตรงนั้น เราจะมาเทสด้วยปืนที่ความแรง300เดี๋ยววัดความแรงดู ทีหนึ่ง ลูกที่ใช้เป็นลูก20ของ M Top ลูกเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวดูแสงออกไปก่อน นี่คือแสงของลูกเรืองแสงของ M Top นะครับ นี่ครับ เทสกับตัวเครื่องวัดตัวนี้ เดี๋ยวถอยกล้องนิดนึง จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่เลยครับความแรงของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ3เครื่องวัดตัวนี้อ่ะมันจะแข็งไปนิดมันจะอ่อนไปนิดนึง นะครับ35 35 35 305 305 305 อุ้ย นั่นไง ก็ประมาณนี้นะครับ3นิดๆก็ถ้าใช้เครื่องวัดอีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ300นะครับเดี๋ยวเราจะยิงไปที่ ป้ายนะครับตอนนี้เรากด standby เรากดทำงานแล้วนะครับเกาะตัวนี้ เดี๋ยวเราลองซูมดูนะครับ อาจจะพอเห็นอยู่นะครับระยะมันก็30 เมตรนะครับนี่และมันเป็นเวลากลางคืนด้วยตอนนี้ นะมันอาจจะเบลอๆหน่อยเพราะว่า มันไกล เรามาดูนะครับว่าเกาะเขาจะทำงานปกติไหมระยะ30 เมตรลูก20ความแรง300โดยประมาณ เดี๋ยวจะลอง ยิงดูกลุ่มกระสุนก่อนนะครับว่ากลุ่มกระสุนของเขานี่ <laughs> มันจะโดนตรงไหนมันจะมีเกาะกับหน้ากากนะครับหน้ากากจะอยู่ ข้างบนนิดนึงจะเป็นหน้ากากตรงนี้จะเป็นหน้ากาก FMA นะครับ ลองดู จะเล็งตอนนี้คือเล็งหน้ากากนะครับ ตรงนี้คือ ตรงนี้โดนหน้ากากนะครับหน้ากาก FMA เกาะทำงาน เดี๋ยวจะลองยิงเกาะดูนะครับเดี๋ยวก่อน reset ก่อนนะครับ Reset เกาะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ต้องกลัวครับไม่มีใครอยู่ข้างหลังแล้วก็มาเคาะมาทำอะไรกดรีโมทเล่นไฟนะครับ อันนี้จะยิงตรงที่เสื้อเกราะนะครับ จะอยู่ระดับนี้ <laughs> ไม่โดนเกาะไปโดนอย่างอื่น นี่คือโดนเสื้อเกราะนะครับเมื่อกี้นัดแรกอ่ะโดนหน้ากากนัดที่สองโดนเสื้อเกราะเสียงมันจะต่างกันนะครับเวลามันกระทบ มันต้องไปอยู่ใกล้ๆระยะของรีโมทนะครับเพราะว่า รีโมท ตัวเซตมันไม่มีเสา เดี๋ยวลองอีกทีนึง ลอง ฟังเสียงนะครับว่าโดนอะไร เสียงโดนหน้ากากกับเสียงโดนเกาะมันจะต่างกัน นี่หน้ากาก เดี๋ยวลองยิงอีกรอบนะครับเดี๋ยวยิงรอบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอากล้องไปใกล้ๆกับเจ้าตัวนะไอชุดนะครับว่า มัน หน้าตาเป็นยังไง เนี่ยครับ ก่อน เดี๋ยวจะไปอยู่ในระยะที่ สามารถเซต เซนเซอร์ได้ นะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องทำรีโมทใหม่ให้มันคุม ได้ระยะที่ ไกลกว่านี้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ปิดได้ไม่รู้ว่าจะ สตาร์ทเกมได้ปะ ได้นะครับระยะนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ15 เมตร ครึ่งทาง แป๊บนึง เดี๋ยว ซูมก่อนนะครับ นะครับมันจะมีตรงกล่องแดงๆนั่นก็คือตรงกล่องชุด ควบคุมนะครับ ชุดควบคุมแล้วก็ตรง ใสๆจะเป็นหน้ากากนะครับ ใสๆข้างบนจะเป็นหน้ากาก แล้วก็จะมี ไม้ตั้งอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ไม้ ลูกมันผสมกันนะครับมันเป็นลูกเรืองแสงกับลูกธรรมดา เดี๋ยวเรายิงไม้ก่อนนะครับ ไม้ ลงมานิดนึงเป็นหน้ากากนะครับ นี่คือหน้ากากนะครับ เดี๋ยวเรายิงเกาะนะครับตอนนี้สตาร์ทแล้ว เดี๋ยวดูก่อน เกาะนะครับ เสียงเกาะกับเสียงหน้ากากคนละอย่างนะครับ เดี๋ยวต้องทำรีโมทมาใหม่ครับใส่เสาอากาศยาวๆ จะได้แบบ ยิงเซตในระยะไกลๆเดี๋ยวจะลองยิงตรงไฟแดงๆนะครับว่ามันจะโดนไหม เหนื่อยจังลูกผสมกัน <laughs> ไม่ได้เล็งตรงเพจเกาะนะครับ นี่โดนนะอันนี้คือโดนตรงนี้คือยิงโดนไอ้กล่องควบคุมนะครับ สัญญาณเกาะจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็ยิงตรงข้างๆก็จะไม่ทำงานนะครับมันจะทำงานตรงเพจกับตรงหน้ากากนะครับ อันเนี้ย เนี่ยตรงนี้คือมันจะเป็นผ้าไม่ทำงานแต่ถ้าโดนเพจอะ เนี่ยคือโดนเพจ นะครับ อันเดียวยิงหน้ากากครับ หากลุ่มกันนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงดังแก๊ก แก๊กเนี่ยคือโดนหน้ากาก นัดเดียวนะครับ นัดเดียวที่โดน อันนี้จะยิงตรงเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์กล่องควบคุมนะครับ เนี่ยโดนกล่องควบคุมอ่ะมันจะไม่ทำงาน แต่ถ้าโดนเพจอะครับ นี่ นะครับ เมื่อกี้เรายิงโดนตรงนี้แต่ตรงนี้จะไม่ทำงานเดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนนะครับ มันแสงมันจ้า นะครับตรงนี้ทำงาน แต่ตรงนี้ไม่ทำงาน ตรงนี้ทำงานเดี๋ยวลองเคาะให้ดู นี่คือทำงานสตาร์ทแล้วนะครับ นี่นะครับเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้ หน้ากาก MMA นะครับ <laughs> นี่ พวกหน้ากากพวกนี้มันสามารถตั้งค่าความสั่นสะเทือนได้นะครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่ คือถ้าอย่างเป็นหน้ากาก2ชั้นอย่างเงี้ย เราสามารถตั้งให้มันแบบ รับแรงสั่นสะเทือน ต่ำๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ อันนี้ ทำงานนะครับ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับก็ถือว่า ทำงานได้ ดีในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ต้องเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาลอง ดูกลุ่มกระสุนอีกทีนะครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมุมนะครับ เปลี่ยนมุมลองยิงไปทางนี้ดู ว่า ความแรง300กลุ่มกระสุนยิง semi ยิง burst mode จะเป็นยังไงนะครับ แอร์เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะยิงไปตรงเสานะครับมันจะมีเสา สี่นัดโดนสี่นัด ก็ ถือว่าฟุกนะครับไม่ได้แม่นนะครับฟุกเฉยเลยสี่ครั้ง นะครับระยะตรงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวก่อนนะ30 เมตรนะครับเพราะว่า ตรงหลักเสาตรงนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันจะอยู่ที่ประมาณ42 เมตรนะครับมันก็เลยตรงนี้อยู่ห่างน่าจะอยู่ที่ประมาณ30 เมตรนะครับประมาณนะครับ น่าจะเพราะว่าหันหลังไปดูมันจะอยู่ประมาณ10 เมตร ก็จะเจออีกฝั่งหนึ่ง ลูกหมด <laughs> ก็ นี่ครับก็ เทส นี่เลยนี่บ้านนอกช่างบ้านนอกก็ อินดี้หน่อยก็ประมาณนี้นะครับเวลา test ก็ใส่เสื้อมั่งไม่ใส่เสื้อมั่งแบกับดินนี่เลยครับก็คือ ทำให้มันแบบ อินดี้หน่อยนะครับนี่ตัวนี้ อีกฝั่งนึง สกปรกมันเช็ดได้ทำความสะอาดได้ ไม่ต้องกลัวครับ นี่ สวยงาม ตามแบบฉบับช่างอินดี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ test ทั้งเกราะและก็ test ทั้งปืน ให้เพื่อนๆชมว่า ปืนออกจาก สำนัก แมวหื่น ไปแล้วเป็นยังไง ปืนทุกกระบอกที่ออกไปเราจะ service ตลอดครับ ไม่ต้องกลัวครับ ยิงไม่ดีมีปัญหาก็แจ้งช่างได้ เราสามารถ แก้ไขให้ได้นะครับ เรารับ ฟัง ความคิดเห็นของคุณลูกค้าเสมอครับ ซึ่ง ก็ใจเขาใจเราเนาะก็ ช่างก็เคยเป็นผู้บริโภคมาก่อนก็จะรู้ว่า อาการประมาณมันไม่โอเคมันเป็นยังไง นะครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ